สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ซึ่งตอนเนี้ยก็พวกรีบอลเขาก็ไม่ได้อยู่ใกล้เรานะเราก็จะไม่ได้ยินเสียงเขา คนครับ map นี้คือทุกคนน่าจะรู้แล้วเหรอมันเล่นยังไงอะ ตอนนี้ครับพวกเราจะเฮ้ย
อุ้ยตกใจ ชีวะ
ส่วนฉันนึกถึงความรักที่ชื่อในรักหรือไม่
เฮ้ยท่าโคตรโหดอะ
เต้ยเราเอ้ยไม่ใช่ไอชีวะเองกลัวไอสองคนนั้นเหมือนกันไหมว่า
โซเดมาคอม
มันวิ่ง เฮ้ยมันมากันห้องนี้หมดเลยอ่ะ มันไม่กลัวฆาตกรกันหน่อยเหรอ
โอ้ยคิดว่าเป็นแบบนั้นน่ะ
รีบอน
ไอเบคอนมันเดินมาหาเรา
รีบอน รีบอน
อะไร
เฮ้ยเรียกรีบอนไอเต้ยตอบทำไม รีบอน
อะไร
จำได้ไหมคอมเมนต์เห็นแล้วสตันเลย
ก็ชีวะ ไอ้เต้ยเป็นหรือเปล่าอ่ะเพราะไอ้เต้ยอยู่คนเดียวถ้าเกิดมีคนตายเพราะไอ้เต้ย
แป๊บนึงนะเราขอโทษนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้อาจจะมี
เข้าใจคำว่า ว้ายไอ้เต้ย
เอยอยากโหวตเราทิ้งก็ได้แล้วแต่
มันไม่มีให้โหวตคิดอะไรอยู่
โซเดมาคอม
ไอ้เต้ยมาไอ้เต้ยมาเลยไอ้เต้ย
โซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม โซเดมาคอมเดมาคอมเดมา
ฆ่าเราเลยฆ่าเรา
อะไร
บัมบัมเจเวช
เราเป็นฆาตกร อะไรเนี่ย
เราอยู่ตรงนี้เลยถ้าฆาตกรมาฆ่าเราก็ไม่รู้อ่ะ
โซเดมาคอม
ไม่เจอศพคนเลยอะ
โซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม
หรือว่าฆาตกรปล่อยให้เราเดินเล่นก่อน
นั่นแหละเราไม่ขยับตัวเลย
โซเดมาคอม โซเดมาคอม สวัสดีผมขอด้วยครับอย่ามา เฮ้ยมันคุยอะไรกันอะเฮ้ย
คานากาทูลองนาโกเต cell phone อะไรเกี่ยวกับ cell phone อะโทรศัพท์นี่แหละ
เราไปก่อนนะรีบอลเองอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราขอลงไปข้างล่างก่อน
ของรักแค่ไหนรัก
ไม่เจอฆาตกรเลย
เอ้ยอย่ามา เฮ้ยไอเบคอนตรงนี้เขาคุยอะไรกัน
เราร้อย
เราเห็นเองแต่เองไม่เห็นเราอะตอนนี้
ผมรอให้เขามาฆ่าเขา
หัวใครเขาโผล่อะ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดี
ไม่ใช่ โอ้โห โอ้โห เดินเล่นดีกว่า
สวัสดีเต้ย
เอ้า
อ๋อนี่
เบคอนเบคอนเป็นเบคอน
อ๋อไอ้ตอนนั้นที่มันคุยกันไหมสองคนนั้นอะ
ไม่รู้อ่ะ
ฆาตกรเหมือนตอนเปเปอร์เฟสอะที่ตาแรกได้เป็นอะ
ผมอยากโดนฆ่าครับ
อ๋อคนนี้เป็นเนี่ยคนนี้เป็น
ด้วย
ตาที่แล้วอ่ะ อ้ายตัวนี้
มันเป็นสองเลย
ของดีอ่ะ
ของดีอะไรเต้ย
อ๋อของเปล่าเปล่าไม่อะไร
เราจำได้นะครั้งก่อนที่เล่นฆาตกรในอำเภอไอ้เต้ยบอกได้ของดีแล้วตอนนั้นก็ได้เป็นฆาตกรด้วย
เอาดวงเอาดี
ไม่
โอ้ย
ใช่เต้ยไม่ใช่เต้ย
เอาเนี่ยเราก็
อุ้ยปืน
ไอ้ผมทองไอ้ผมทอง
ผมเป็นฆาตกรผมเป็น เออ
Yes sir
รีบอน รีบอน
อะไร
จะบอกทำไมอ่ะมันห้ามบอกไม่ใช่เหรอ
เออ
ผมได้เออ
แต่ถ้าเกิดเราเห็นแล้วก็บอกได้ดิ
เออถ้าเห็นบอกได้แต่ถ้าโดนฆ่าบอกไม่ได้
เรายังไม่ได้โดนเออเรายังไม่ตาย
อ๋อขอโทษครับ
เฮ้ยเราโดนจับขังเข้าคุก
ว้าวอันนี้ที่ก็เก่าร้อยเลยอ่ะ
เอ็งได้อะไรอ่ะเต้ยได้นายอำเภอเหรอ
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยเราหน่อยไอชีวามาช่วยก่อน
จะได้เป็นคนดี
เดินออกเองก็ได้
ความรักไม่ใช่ ไม่
ไม่ตกใจ
เต้ยอย่า เฮ้ยอย่าตามกันมาแยกลายได้ปะแยกย้ายได้ปะ
ข้างล่างกับเราหน่อยดิชีวะไปกันสองคนไป
เอ็นตอนนี้เราเข้าห้องน้ำอยู่
ขอร้องเต้ย
ชีวะไปข้างล่างกับเราไป
เฮ้ยรีบอนขอร้อง เฮ้ย เฮ้ยเสียงตาย เดี๋ยว
ไม่ส่งอีกนะ เหมือนหลานมากนะ
รีบอนอย่า
เราทำไม
ไม่คือเรา อันเนี้ยคือเราได้ยินเสียงตายใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราเห็นรีบอนเดินออกมาจากห้องเราก็คิดว่ารีบอนอ่ะฆ่าคนในห้อง
เราเรียนสีเขียวอยู่ดีแล้วทำไมไม่เข้าไปดูก่อนว่ามีศพไหมล่ะ ปล่อยกันเลยไหม
ขอโทษ ชมเดียว
เฮ้ยเองดูเบคอนดิเบคอนเขาฉลาดมากอ่ะ
อ่ะโอเค
ตาย ตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเต้ยมันเป็นตำรวจได้ไงอ่ะเราเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็ไอ้เต้ยไปเก็บปืนไงแล้วก็ตายอีกรอบ
โซเดมาคอม
แล้ว
โซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม
ไม่ เอาไว้ เราเช่นยาจะต้องบอก
ว้าว
มันมีที่ไหนลับๆแล้วเอาไว้อยู่คนเดียวไหมแล้วก็เต้นได้
อุ้ยใครมันมีคนเริ่มยิงปืนกันแล้วเนี่ย อะไรนะ
ตกใจชีเอ้ยไอ้เต้ยเราขออยู่ด้วยที่คนลับอ่ะ โอ้ย
ไม่มี
เฮ้ยบอกด้วยลูกพ่อ เฮ้ยจริงเหรออยากเข้ามากัน
กบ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 บนไม้กบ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  กบ กบกบนั่งบนไม้กบกบ กินด้วยได้ไหมพี่ โอ้โห
มามามา มามา
อ้าวเข้าหัวตึงๆโอ้โหก็ตึงเลย
อุ่นหัวใจ ตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะใช่
อย่าแอบเสียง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  อย่าแอบเสียงขอร้อง น่าเกลียด
ว่าไหม
เฮ้ยอย่าแอบเสียง บาบูนร้อง แอบเสียงแล้วมันน่าเกลียดอ่ะ
อ๋อโอเคมันเพิ่งเข้ามา
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันมีตัวด้วย
มิสเตอร์เสื้อเขียว โอ้
มาไว้นะทุกคน
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวครับพี่ผมไม่เกี่ยวนะครับ เบคอน ฉันเปิดประตูให้นายแล้วเบคอน เฮ้ยเบคอน เบคอนหนีไป
เบคอนตายยัง
ยัง แต่ว่าคำเดียวฉันเกลียดเกมนี้
ถ้าเกิดเบคอนตายจะได้ไปเก็บศพเอาปืน
ฉันเกลียดเกมนี้ อุ้ยเบคอนคนนี้เขาจะสู้ว่ะ
ชนะ
บางทีเวลาเราอะมันดันกล้องอะ
อุ้ยมีปราสาทด้วย
ตามถึงเรื่องความรักเธอเนะ
อย่าเงียบเงียบเงียบเอ้ยเงียบเงียบเสียงมันดัง
มา
พวกเราเนี่ยไม่มีใครเป็นเลย
เข้ากล้องแล้วมันดัง อุ๊ย เฮ้ยเกมยังไม่โหลดเลย
ไม่แต่ง
เอ้ยโหลดแล้วเนี่ย โอ้ยังไม่ได้เป็นอีกเหรอพี่เอ้ย
เป็น ได้ที่ หมอ
ไม่ใช่นี่อยาก ผ่านใจครับว่า
เฮ้ยแอบได้ปะ โอ้ไม่นะเบคอนเบ
ไม่เกลียดกัน ไม่ใช่ดีละ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ลูกหลักเรานี่เฮเลอ่ะ
อยากกินมะม่วง
เข้าเกมนี้
เฮลอยากกินมะม่วง
เพราะว่าเรา
อุ๊ยจอเบอร์หน่อยนะครับอุ๊ย
พี่รันก็เหมือนกัน ไฟเนี่ย
อุ๊ย
อ๋อเพื่อนใส่ชุดสีเขียว
รักคุณเช่น
เออ
เขาบอกบายเป็นบายบายเพื่อนฉัน
มีใครที่เป็นแบบฆาตกรแล้วแบบไม่รู้ว่าตัวเองเป็นฆาตกรไหม เฮ้ยอยากรู้อีอีอีจิ๊ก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  โอ้ย
เสียงหมาบ้านใครเห่า
รีบอลเขาจะยิงเองอุ้ยเขาจะยิงเราอ่ะ
ถ้าเราตกอะ เหลือไอCHEEVAเป็น
ยิงมาดิ สมหน้าไว้กาก
ตามไปต้องเป็นหรอก
บ้าเอ้ย เฮ้ย ฉันเกลียดแกไอ้ผมฟ้า
มีโม่หอยกำลังกันโม่ กำลังโม่โม่โม่
อีบ้าน
อยากเป็นบ้างอ่ะ อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นเหรอว่าบทบาทได้อะ
เฮ้ยมันไม่ตรงตามบทนี่นาเฮ้ย อะไรอ่ะ โออีอาโอเมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นสักทีเนี่ย โซเดมาคอม โซเดมาคอมเดบาคอม โอ้โอ้ท่าโคเท่เลยท่าอะไรก็ไม่รู้ชื่อโอ้เงิน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 นานนาน นาน นานไอ้เต้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ยตายยัง เดี๋ยวนะ
เราเป็นฆาตกร
เดี๋ยวนะ ทำไมเต้ยมันไม่เข้ามาด้วยอ่ะ เอ้ยเต้ยเอ้ยเต้ย เอา เดี๋ยวนะหยุดคลิปหยุดคลิปหยุดคลิปแป๊บนึงหยุดคลิปแป๊บนึงอ่ะทุกคนมาแล้วโอ้โหมีคนแอบออกเขาไม่ได้ออกหรอก
แบตหมด เอาง่ายๆอ่ะ
แบบหมด
เทวา
ว่า
คือเราอยากจะบอกว่าเราเป็นสิ่งนั้นแต่ว่าเราก็พูดไม่ได้เพราะว่าเกมนี้มันห้ามบอกว่าบทบาทเราคืออะไร
นายอำเภอใช่ไหมล่ะ
เออนั่นแหละ
ไอคนนั้นมาคุยอะไรกันอะ
ไอชีวาเป็นฆาตกรหรือเปล่า
ถ้าเป็นฉันคงฆ่าแกไปแล้วมั้งตรงนั้นอะ
เกมมันเพิ่งเริ่มไม่ได้กี่วินาทีฆาตกรมันคงยังไม่ฆ่าเร็วขนาดนั้น
ไอคนนี้มันพูดว่ามันคุยอะไรกันอะดีบอล เฮ้ยมันไม่ขยับเลยอะ
เขาบอกว่า should I do my homework or play this game เขาบอกว่าควรทำฉันควรทำการบ้านของฉันหรือว่าฉันควรเล่นเกม หาเสร็จแล้ว
เฮ้ย
Do your homework ได้ เรา ตายไป ตายไปซะชีวาแกมันฆาตกร
มันไม่เหมือนบทที่เขียนไว้เลย
ไป
บทคือเราจะได้เป็นฆาตกรแล้วฆ่าทุกคนนะอันนี้ไม่ใช่ แม่งโดนยิงโคตรเร็ว มันไม่ตรงตามบทเลย นั่นว้าว ว้าว ฉันเนี่ยแหละสุดยอด โอ้ โอ้ย รีบอลเป็นบ้างเอ้ยรีบอลมันเพิ่งเป็นนี่หว่า
เพิ่งเป็น เอ๊ะมันมีคนจ้องมองเราไอ้ผมฟ้าทางที่เรากำลังเต้นอยู่อะนิสัยไม่ดีไม่มีมารยาท
รีบอลเต็มเปล่า รีบอล รีบอล รีบอลเต็มไหม
ของเราแค่2%เองอะการได้เป็นฆาตกรอะ
เอ็งเต็มไหม
อย่าบอกนะว่า CHEEVA เป็นอะเออ CHEEVA มันก็เพิ่งเป็น
เออเพิ่งเป็น
หรือว่า CHEEVA มันเป็นนายอำเภอ
เออนั่นแหละ
ชีวาชีวาคาเสร็จแล้วนะ
อย่าพูดแทรก เข้าเกมมาก่อน
เอ้า
เออใช่ฉันเป็นนายอำเภอทำไมเหรอ
แต่ไม่ได้
เออเออกระดึบเอออุ้ย รีบอลคิดว่าใครเป็น
ไม่รู้เลยอะ
เราเป็นนายอำเภอ
ไม่มีวี่แววซาแหวสมัคร
คือคนที่เป็นนายอำเภอเขาห้ามโชว์ปืนเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวโดนฆาตกรเล็ง
เราจะยืนอยู่ตรงที่คนเยอะๆแล้วฆาตกรมันจะโผล่มาแล้วก็ฆ่าคนตรงนั้นเก็บเรียบ
เออเอ็งฆ่าเอ็งยืนตรงคนเยอะๆดิเพราะฆาตกรจะได้มาเราจะได้รู้ว่าใคร เพราะอยู่รวมกันฆาตกรมันก็ได้ซอยจุ รีบอลเอ็งไม่ต้องมาก็ได้เราอยู่คนเดียวออกไป ออกไปออกไปออกไปชิวๆอุ้ยเบคอนเบคอนเบคอน เบคอน
ชีวาไม่
อ้าวเฮ้ยไม่ได้ผมไม่ได้ใช้ปืนเลย ผมยังไม่ได้ใช้ปืนเลยพี่เอ๋ย ได้เป็นสังทียังไม่ได้ใช้อ้าวเต้ยเต้ยอยู่ไหนครับเนี่ยแล้วบอกช้าเสร็จแล้วแต่เขาไม่เข้ามา
อ้าวเตยทำไมไม่เข้ามาแล้ว
อ้าวเฮ้ยผิดสัญญานี่หว่า
เต็มใจเหรอยกให้แม่อะ
ไอ้ยฉันยืนสวมของไอ้ไก่บ้า
อะไรนะคะชีวาไปยังไง
เออ
ไม่มี
ตรงนี้เป็นที่แอบที่เนียนที่สุดในโลก ไม่มีใครรู้
ไล่ตัวเอง
ทำตัวให้มันเนียนๆแค่นั้น
แล้วก็ด้วยถ้าเกิดพ่อนิ่งก็นิ่ง
แต่ก็ใช่ ให้ถ้า จะมาสอนไม่อะไม่ได้สอนหรอกจะมาบอกว่าแอบให้มิดชิดมันดียังไงถ้าคุณอยากเป็นเป้าสังเกตอยากโดนตุ๋ยคนแรก ก็ยืนกลางแจ้งซะ อ้าว
ไม่มีคุยกันไว้
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน รีบอลเรารู้แล้วว่าใครเป็นรีบอล
ใครเป็น
ผมฟ้า แต่มาผมฟ้าที่มันกำลังวิ่งตามเราไม่รู้ใช่มันหรือเปล่านะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เฮ้ยอย่ายิงผมดิเฮ้ยเฮ้ยเอนี่อย่ายิงมั่วดิ เฮ้ยมันยิงมั่วทำไมวะ เฮ้ยมันใช้ปืนภาษาอะไรเนี่ย เอ้ยอย่ายิงมั่ว เอ้ย เอ้ยเอ้ย
คือเราต้องฆ่าชีวัน
เฮ้ยคิดว่าตัวเองเป็น murder เอ้ยคิดว่าตัวเองเล่น Murder Mystery เหรอเฝ้าศพเหรอฮะเฮ้ยเฝ้าปืนคิดว่าตัวเองเป็น Murder Mystery เหรอ คิดว่าเก่าเหรอฮะ
ต้องมีคนรอด
ไม่นะเคเจ โอ้ no ไม่นะเคเจ เราว่าเราจบเราจบคลิปเฮ้ยเราว่าเราจบคลิปเฮ้ยจบคลิปเท่านี้ไหมเดี๋ยวมีคนด่าอีกว่าแบบ อะไรอะ เออนะคอมเมนต์คลิปนั่นแหละเดี๋ยวโดนด่าอีกไปไหมจบยัง
ไปจบ
จบ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่โคตรดีเลยนะคะ ไม่ดีหรอกกาก